สวัสดีค่ะทุกคนเกิดอะไรขึ้น ซีนของลิซ่ากระพริบตาเดียวหาย สี่สาวแห่งวง blackpink ลิซ่า เจนนี่ จีซู โรเซ่ รวมตัวกันอีกครั้งนะคะ เพื่อเริ่มต้นในการโปรโมท WORLDTOUR ในปี สองพันยี่สิบห้า ที่ใช้ชื่อว่า Deadline โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนที่ผ่านมาตามเวลาเกาหลี มีตัวอย่างแรกของ WORLDTOUR นี้ออกมา เป็นทีเซอร์สั้นๆ เผยให้เห็นสมาชิกแต่ละคนปรากฏตัวทีละคน หลังจากรับโทรศัพท์จากโรเซ่ก่อนจะพากันออกเดินทางด้วยวิธีการสุดตื่นเต้น นั่งรถเปิดประทุน กับวิวบรรยากาศสวยๆ เตรียมพร้อมเพื่อไปพบกับแฟนๆ ทั่วโลกนะคะสำหรับ WORLDTOUR DEADLINE ของ blackpink ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ จะเริ่มต้นที่สนามกีฬาโกยาง เมืองโกยางประเทศเกาหลีใต้ เป็นเวลา สอง วันคือวันที่ ห้า ถึงวันที่ หก กรกฎาคมค่ะทุกคน ซึ่งในโชว์เปิดตัวครั้งนี้ blackpink ยังเตรียมการเปิดตัวซิงเกิลใหม่ล่าสุดแบบสดๆ เป็นครั้งแรกอีกด้วย แต่หลังจากที่ปล่อยทีเซอร์ออกมานะคะกลับเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์เกิดกระแสความไม่พอใจจากแฟนๆ โดยเฉพาะในส่วนของลิซ่า บิงลิลลี่เมลิซ่าก็คือแบบเสียความรู้สึกอะทุกคน ซึ่งลิซ่าเนี่ยเป็นสมาชิกเพียงคนเดียวที่ปรากฏในช็อตเดียวแบบ close up ใบหน้า คือถ่ายให้เห็นแต่ใบหน้า แล้วยังเป็นใบหน้าแบบหันมาแบบนี้ มันมองไม่เห็นภาพแบบเต็มตัว แล้วก็ไม่เห็นการเคลื่อนไหวของลิซ่าเหมือนคนอื่นๆเลยนะซึ่งต่างจากสมาชิกคนอื่นที่ได้โชว์บทบาทอย่างชัดเจน ทั้งภาพแบบมุมกว้าง และมีฉากแอคชั่นนะคะ ที่มีการถ่ายจังหวะแบบ slow แต่ละคนคือ pose แบบสวยๆกันไป แต่พอมาถึงลิซ่าค่ะทุกคน ซีนของลิซ่าเนี่ยแม้แต่ใบหน้าแบบเต็มๆเนี่ยก็ยังไม่มีเลย มีเพียงจังหวะหันใบหน้ามาแค่นิดเดียว แล้วก็เป็นภาพแบบเยอะๆแบบนี้ เลยส่งผลให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ในหมู่แฟนๆที่เป็นเมนของลิซ่านี่แหละ อย่างบิงลิลลี่เมลิซ่านะ ก็มีการพูดถึงความไม่เท่าเทียมกัน ในการแบบตัดต่อ ไม่ว่าจะทางแม่ไทยเอง แม่อินเตอร์ หรือว่าแม้กระทั่งแม่จีนนะคะ ก็รู้สึกเดียวกันถึงความไม่เท่าเทียมนะคะ นอกจากนี้นะคะ airtime ใน part ของลิซ่าเนี่ยมีเพียงน้อยนิดเท่านั้นเองนะคะ รวมกันได้ สอง วิค่ะทุกคน คือภาพซ้อนในซ้อนไปอีก กระแสดังกล่าวนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่แฟนคลับเนี่ยจับตามองโดยเฉพาะเมื่อ blackpink อยู่ในช่วงเริ่มต้นของการกลับมาครั้งใหญ่ครั้งนี้ ซึ่งไม่แน่ว่านี่อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายหรือเปล่า หลายคนนะคะก็คาดหวังนะว่าเออ วาย จี เนี่ยจะมีการปรับปรุงแล้วก็มีการนำเสนอสมาชิกของแต่ละคนเนี่ยแบบเท่าเทียมกันมากขึ้น แต่สำหรับที่ผ่านมาแล้วสำหรับค่ายนี้คือกับลิซ่าเนี่ยคงจะยากอยู่หรอกทุกคน เพราะว่าก็เป็นแบบนี้มาโดยตลอด ก็จะมีคอมเมนต์ที่บลิงเนี่ยพยายามมองความเป็นกลางอะนะ บอกว่าโอ้ยเมลิซ่านี่คือแบบแกก็คิดมากเกินไปหรือเปล่า อยากรู้ว่าถ้าเป็นเมนตัวเองจะรู้สึกยังไงก่อน อืม มันก็ต้องมีความเอ๊ะบ้างแหละ เชื่อเถอะว่าเมลิซ่านะคะ ไม่ได้ต้องการที่จะแบบให้ลิซ่าเนี่ย อยู่เหนือทุกคนอยากจะเด่นกว่าเพื่อน คือไม่ค่ะ คือเขาอยากให้มันเท่าเทียมกัน ฉาก action slow แบบนี้อะเราก็อยากเห็นลูกสาวเราโพสท่าแบบสวยๆบ้างถูกไหม มันไม่มีความเท่าเทียม แล้วไม่ได้ว่า member นะ member ก็คือสวยเป๊ะปังทุกคน แต่ละคนก็คือมี story แต่อย่างลูกฉัน main ฉันน่ะก็อยากมี story เหมือนกัน เออ ว่านู่นว่าทีมตัดต่อของ วาย จี นู่นทำไมแกถึงเลือกซีนแบบนี้มาให้ ทั้งทั้งที่ซีนดีๆเนี่ยก็มีอะอย่างเช่นคลิปล่าสุดวันนี้นะคะทุกคน มีคนถ่ายคลิปภาพสาวๆ Blackpink นะคะ จากจอในร้านขายสินค้า Deadline WORLDTOUR ที่โกยางเกาหลีใต้ ในคลิปนะคะก็จะมีรูปของแต่ละคนแบบสวยๆเลยนะ แล้วก็มีรูปของลิซ่ารูปนี้ คือสวยมากนะคะ สไตล์คาวบอย cowgirl มาก เนี่ยรูปดีๆก็มีแถมสวยด้วยนะ แต่ค่ายดันไม่เลือกเอาลงเท่านั้นเอง ก็รอดูกันต่อไปนะคะว่าทีเซอร์ตัวต่อไปเนี่ยจะเป็นยังไง แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ